สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะ
หมกปลานี้ต้องปากเซียนนะ เอฟ ซี
นี่ครับ
นะ
มานั่งกินข้าวด้วยกัน
ศูนย์รวมก้างนะฮะอยู่ที่ป่าตองครับ
ตำถั่ว นึ่งผัก แล้วก็หมกปลาตอง
เออกินนะแม่เด้อ
นี่
ผักอะไรนี่
ส่วน น้องชายก็มาเก็บผักหวานมานะครับเอฟซี
เราเก็บมาป่ะล่ะ
อืมยาซื้อแล้ว
ผักหวาน โอ้
แม่หมอนทาน
ผักหวานสลาแล้วครับ เอฟ ซี
เอามา
ผักหวานแก่แล้ว
มามาแล้วพอเดี๋ยว
อ้าวเขาก็ไม่ซื้อมาอีก
มาทำได้รถเผื่อก่อนนะ
เอามาห่อหนึ่งเพื่อนลุงกันได้ห่อหนึ่ง
หืม ต้มข้าวแม่ก่อนมาทำยังไปซื้อไหม
กินงอกินปลาเจ้
มันกลางเลยก็กินน้ำเบี้ยของพี่หน่อย
ไปเลย
นะครับ
ยังยังมันมีกลางของมัน
เมืองคนว่าเหมือนตัวเองจะกินได้นะ เอฟ ซี ตัดหัวมันมา <laughs> พี่เจ้าก็กินเป็นจิบ่พี่
ฉีกเอา
แล้วก็แบบว่าเนี่ย
ส่วนน้องไอเดียก็ต้มมาม่านะครับพี่ซี
อืม เอาน้ำใสก็ได้ของแม่นะ น้ำใสยุโตะฮันเด้ ไม่เอาไปซื้อเอา
วุ้มมั่งเขา
เดี๋ยวมีก่อน
ว่ากันต้มมาม่าแบบบุฟเฟ่ต์มาม่าของเขา
ดังว่าถ้าโซ่ปืนขึ้นอะไรกันเลยเนาะ
อืม
ป้าด
ปลาตัวนี้มันกลางมันถึงจะร้อยเซนเนาะ
ทั้งตัว ไม่รู้จะพูดยังไง มีแต่เนื้อ เนื้อก้าง
จำน้ำ
สุดยอดกินยากที่อยู่ที่ป่าตองนะครับ เอฟ ซี
ว่าตอนก็พอจะพี่นะกินยากเนาะ
นี่แม่พัด กับป่านะปากกลางนะ
นวลจันทร์
เฮียทำงานไปนี่นี่คือจมติดป่าแต่แต่หมดคือกู
มันสุกคักเลย ไข่มันก็มันเก๋แล้วเนาะนี่เนาะ
มารยาทของคนไทยครับทานข้าวด้วยกันนะครับพี่น้อง
กินข้าวน้ำเดียว มาต่อยตัวเอาจานมาให้ป้านะ โอ้มองนี้เป็นซีฟเว้ย
โอ้เจ้าได้กินไข่มันเนาะ
เอาพี่
แต่เสียบแท้ไข่มัน
ไข่มันแก่ไหม เนาะป้าเนาะ
โอ้ยก้างเยอะจังเลยครับ เอฟ ซี
ข้ามเบ็ดกินหอย ไม่ได้บาดเอาข้าวเฮา
นี่คือผักคุณภูมินะฮะ
นี่คือผักคุณแงกนะคะ กินกับตำถูก
เอ๊ะคือหอผักคุณแม่อ๋ออ๋อ
อ๋อ มันไม่มีมารยาทเลยบางครั้งก็จะไม่ไม่ให้เรียกปลาแดก
ปลากิน ใช่ไหม
ป่ารับประทาน
อืม
หวังว่าจะจูบหัวปาน
อืม
ตองพี่น้องแล้วกุดเอาหัวมัน
ถ้าปลาตองนี่ครับ เอฟ ซี
สิหัวมันนี่เอามาเป็นของตัวเองเลยนะ
ต้อง ต้องลาบนะครับ เอฟ ซี
จำกินแต่น้ำมันเลยแหละ ปลานั้นก็แน่นแล้วเนาะ
มันจะบุงอะไรกลับบ้าน
เต็มแล้วเต็มแล้ว
พี่น้องค่ายปลาตอง
เมื่อบ้านยาวลืมจะลืมเอาป่าเมื่อแล้ว
บ่บ่บ่
ไข่ปลาตอง
ว่า
อืม
หมอนี่เว้ายากอย่างเนาะ
อืม
คุณพี่บุฟเฟ่ต์น้ำมันนี่
เนี่ย
มาม่า
เออ
มามาบุ๋ม
เอาก่อนเลย
ก่อนเอาก่อน
ขยับหลายเทื่อแล้ว
อ้าวแม่ไปหยิบมาม่าเหือดตรงนี้ก่อน
อยู่อยู่ที่เร็วกว่าให้อยู่ทัน
เอาเอาไว้เพื่อจานปลาเจ้าของ
ตีนเลย
เสียงนั่นนะ
อืมกินยากจริงๆครับ เอฟ ซี กินตำถั่วดีกว่า
เอาแกะไม่ได้เอามีดไหมนะ
อาหารมื้อนี้ครับ ยากที่สุดเลยครับ เอฟ ซี แม่ยายผมตาดีจริงๆเนาะ
แสบคุ้มตาครับแสบหน้าผากแสบห่อนเข้าไปวันนี้
อืม
ต้องย่ำให้นานนะย่ำเคี้ยวให้นานๆเนาะ เอฟ ซี เนาะ
ยำหึงหึง
ย่ำเพิ่ง
อยู่ไหนนะอยู่เตียงนะ
มันได้ของปกอยู่ลูก
ไป ให้หาเอามาม่า ลุงนี้แล้ว
เห็นแล้วไปหามาม่านะครับ เอฟ ซี น้องมาต่อย
ทำแล้วมีจะไปเลยเขาก็ตะกี้ก็โลกก็เงียนบัดไป เอา จะได้เป็นคนมีเส้น
กินทอดไข่ดีกว่าเนาะ <laughs>
<laughs>
นิสัยคนทำให้กินเขาก็น้อยใจแหละอย่าพูด บอกว่าจะติ
ไม่ได้ตีมันตีกลางเนาะไม่ได้ตีว่าทำอันนี้
อร่อยอยู่แต่เสียอย่างเดียวครับ
อืม
เอฟ ซี มันก้างเยอะ
ผมไม่เคยบ่นนะ เอฟ ซี เนาะ
ดูแต่ละคนกินนะครับ เอฟ ซี
หืม
อืม
หืม
ระวังได้ไปหาหมอเด้อ กินปลาตอง
จำตำถูก กินข้าวกับมาม่านะคะคือเนี่ย หัวปลานี่ เสียใจมาก
คิดว่าเป็นหัวปลาช่อนนะครับตีที่แรก
อืม
ไม่มาต่อย ไม่มาต่อยคิดว่าเป็นหัวปลาช่อนปลาดุก
ขุดเอาเลยแล้ว
ขุดเอาเลย
แต่ว่าแต่ว่ามื้อนี้ใครลงวัดนี่ได้เนาะวัดเนี่ยคำมื้อนี้ฮ้อนเลยเนาะวัดเนาะ
บ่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 มื้อนี้ละฮ้อนน่ะ
มือนี้ห้อนสุด
แม่นบ่ครับ
มึงได้ตัวไปพุ่นเนาะเฮาอยู่เรือนน่ะติ เนาะ พี่น้อง อากาศเย็นดี
ลมพัดวีวี เล่นน้ำพายเรือ
จากลมพัดคืออะไร
น้ำไม่ไม่ได้ลึกนะ เอฟ ซี
ใน เอฟ ซี หลายท่านเป็นห่วงเนาะก็ขอบคุณเนาะ
ขอบคุณนะครับที่เป็นห่วงเนาะ
น้ำลึกประมาณ เม็ด
ท่วมหัวก็นี่แหละ
น้ำอยู่ไหน
เม็ดกว่า
แค่นี้
บ่ท่วมมันแห้งลง
อืม
มันแห้งลงแล้ว
หลาย
กลาง
ป่ะ
มันแห้งลงหลายแล้วลงกลางอันยังเพียงนี่ค่อยลงกะ
อืม
อันยังเตะแล้วหึงจ้ะ
มันแห้งแล้วเนาะ เพียงข้างแสดงว่า
อืม
ทำข้างนึง อยู่กลางพอดีได้เลย
น้ำมันตื้นแล้วเด็กๆลงไปเล่นวันนี้
เหมาะเลยเนาะเรือนี่เนาะ
ก็ประมาณนี้เนาะทุกท่าน
กลัว ข้าเขา
เจอกันใหม่ครับ
น้องไอเดียลงไปเล่นบ่อยๆกลัวปลาตายนะครับ
ครับ
เอฟ ซี
กินฮอตตาปลาตอง <laughs>
อร่อยอ่ะ อ่ะ
แม่เฟรลี่มันโทรมาถามว่าเฮาไปหมดบอก
อืม
ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
ไอ้เสือ